เอาเป็นคิมารี
แล้วก็เนื้อติดมัน
เอาเลย
แกกินเผ็ดเก่งป่ะ
เดี๋ยวหยิบให้
ฉันกินเผ็ดเก่งมากเลยนะ
แต่ว่าช่วงนี้ฉันกินเผ็ดไม่ค่อยได้
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่ได้กินมานานแล้ว
อีฮอนทำไมไม่กินอ่ะ
ฉันอิ่มแล้ว พวกเธอกินเยอะๆเลยนะ
ไม่อร่อยเหรอ
เขาอาจจะไม่ชอบต๊อกบกกี
งั้นก็น่าจะเลือกร้านอื่น
นี่จะไปไหน
อ๋อ ไปห้องน้ำ
นี่ คราวหน้าต้องสั่งหมึกทอดมากินด้วยนะ
เลิศเคยชิมยังอ่ะ
เคยแล้วเด็ดมากเลยนะขอบอก
ทำไมไม่พาฉันมาด้วยอ่ะ
โรงเรียนมัธยมปลายฮันซง ชีวิตขึ้นอยู่กับเรา
ว้า
ว้าว
วสุดยอดอ่ะ
มีเยอะมากเวอร์
มีกี่ด้ามเนี่ย
นายต้องซื้อเยอะจริงๆนะเนี่ย
จริงด้วย
ฮะ วันนี้มีปากกาเยอะแยะเลย เพราะไม่ใช่วันเพ็ญหรือเปล่านะ
ตายสิ
พวกเธอ รู้ไหมว่า Avengers ใช้ปากกาแบบไหน
ปากกาแบบไหนเหรอ
ปากกาแบบไหนเหรอ
Black Panther
อ๋ออันนี้อะไรของนายเนี่ย อย่างฮา
บ้าไปแล้ว อ้าวนายเขียนครบแล้วนี่นา
ทำไมไม่เขียนคณะในฝันล่ะ
เรื่องนั้นฉันยังไม่ได้ตัดสินใจนะ
ถ้าไม่เขียนเป้าหมายตอนปรึกษาครูจะดูเอานะว่าไร้จุดหมาย
จริงเหรอ ต้องรีบตัดสินใจแล้วล่ะ
ทำไมนายไม่เขียนวจล่ะ
วจ อ๋อต้องเขียนสิ
วจหมายถึงอะไรเหรอ
อ้าวประธานนักเรียน
ฉันเป็นประธานตอนม.5 ทำไมตอนนี้ยังไม่เลิกเรียกอีกล่ะ
ปีนี้นายก็ถูกเลือกเป็นหัวหน้าห้องเรานี่จะประธานหรือหัวหน้าห้องก็เหมือนกันน่ะ
โถ่เฮ้ย ว่าแต่วจหมายถึงอะไรเหรอครับ
จะกัดไม่ปล่อยเลยสินะ
คือ
คือเวลาเรียนจริงไงเฮ้ยไม่มีทางที่อีฮอนจะไม่รู้หรอกทำไมต้องจริงจังเบอร์นั้นน่ะ
นั่นสิ ไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้หรอกแต่ทำไมฉันถึงเอาแต่รู้สึกว่าเขาไม่รู้จริงๆนะ
นี่ไม่รู้ก็แย่แล้วเขาต้องรู้อยู่แล้ว
แล้วพวกเธอคุยอะไรกับอีฮอนเหรอ
เราส่องของที่เขาไปซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนน่ะ
เมื่อวานเราไปกับอีฮอนแหละ
อ๋อ อีฮอนก็เล่นกับคนอื่นเป็นด้วยสินะ
เมื่อวานอีฮอนเลี้ยงข้าวเราด้วยตอนจะกลับบ้านพอบอกว่าจะนั่งแท็กซี่
ผู้หญิงไม่ควรนั่งแท็กซี่ดึกๆดื่นๆ
เออไม่ต้องหรอกพวกเราไม่เป็นไร
ขึ้นมาเดี๋ยวพ่อแม่จะเป็นห่วง
นึกว่าทรงอีฮอนเป็นคนมืดมนแต่ไม่ใช่เลย เรียกว่าเท่และดูเป็นผู้ใหญ่ได้ไหม
จริงด้วย
ใช่ปะ
อันนี้สวยอะ
นุ่มมากเลยอะ
สวยมากเลย
อันนี้นุ่มกว่าอันอื่นเยอะเลย
จะมีหลายสีด้วยนะ
คะแนนเต็ม
สุดยอดอะ
โห ทรงอีฮอน <laughs> ถ้าดูเปลี่ยนไปมากจนครูจำไม่ได้เลย อะไรเนี่ยช่วงปิดเทอมไปฝึกพิเศษมา ผมสั้นๆเนียบๆนี่ก็ดูดีมากเลยนะฮะ
ครับก็แบบครูดีลูกศิษย์ย่อมออกมาดีเหมือนครูไม่ใช่เหรอครับทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพราะการถ่ายทอดวิชาลึกซึ้งของคุณครู
การถ่ายทอด เจ้าเด็กนี่จู่ๆมาเป็นบทประพันธ์ทั้งหมดเป็นเพราะฉันเลย
แน่นอนสิครับ
แหมจริงๆเลยเชียว
<laughs>
<laughs> โอเคเข้าใจแล้วไปนั่งที่ได้
ครับขอบคุณครับคุณครู
คนต่อไปฮยองมิน
ห้องพักครู